ไป swatch รองพื้นตัวปัญหากันที่ Sephora เคาน์เตอร์เครื่องสำอางของ Haus Labs by Lady Gaga ซึ่งเขาก็บอกว่า drop นัก drop หนา แต่ตัวฉันเองคือขอค้านสุดๆ สีที่ swatch ก็จะมี สองสองศูนย์ Light Medium Warm ส่วนอีกสีก็จะเป็น สองสามศูนย์ Light Medium Cool เฮ้ย ดูดีๆก่อน ไอ้ฝั่งซ้ายที่เป็น warm tone มันควรจะออกเหลืองปะส่วนไอ้ฝั่งขวาที่เป็น cool tone มันต้องชมพูดิ แต่มันกลับเหลืองอ่อยซะขนาดนั้น เฮ้ย มัน something wrong แล้วมันแหม่งๆมาก Lady Gaga ฉันก็ไม่รอช้า ฉันก็ swatch ใหญ่เลย ด้านซ้ายฉันเลือกเอาเป็น cool tone ก่อน ส่วนด้านขวาที่กำลังถูๆอยู่นั้นเป็น warm tone ถึงตอนนี้ก็ใจเย็นๆนะ สอง นาทีแรก สีที่ final มันจะยังไม่ปรากฏ ส่วนใหญ่พวกเธอก็จะตัดสินใจซื้อตอนนี้แหละ ตอนนี้สีมันยังแบบ <laughs> มันดูเหมือนโอเคเนาะ แต่เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอปรากฏการณ์ออกซิเดชันก่อนนี่ไง นี่ไง ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีจ้ะ สีชักจะเริ่มเข้าหาจุดที่มันใช่ของมันแล้ว คือต้องบอกก่อนว่าฉันเป็นคนที่ warm tone ผิวเหลืองมากๆ
ซึ่งณตอนนี้ถ้าให้ดูก็คือแบบด้านซ้ายมือก็เป็นสีของฉันใช่ปะซึ่งมัน suppose ว่าจะต้องเป็น warm tone แต่ไม่จ้ะที่ข้างขวดอะมันเขียนว่า cool tone ส่วนอีกข้างขวามันดูออกชมพูใช่ปะเราก็ต้องคิดว่ามันต้องเป็น cool tone แต่ไม่จ้ะที่ข้างขวดมันเป็น warm tone
นี่ก็เป็นของแปลกอย่างหนึ่งของ Lady Gaga นะทุกคนก็ต้องแบบ be careful หน่อยนะ